สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาเลี้ยงวัวค่ะพี่น้อง โน่นวัวเจ๊ตุ่ม มาเลี้ยงวัวกันนะคะ วันนี้โอ้ยอากาศร้อนค่ะพี่น้อง ดีแต่มีลมมาหน่อยหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใต้ร่มสะเดา เลี้ยงวัวปล่อยวัวเข้าป่าไอ ป่าหญ้า หญ้าที่ปลูกไว้แล้วก็ พอดีเราสูบน้ำ เข้าไว้แล้วก็หญ้ามันเขียว ก็เลยต้องปล่อยวัวแล้วก็มาเฝ้า เพราะมันจะมากินฝรั่ง กินพริก กินถั่วที่เราปลูกเอาไว้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าวัวเจ๊ตุ่ม เป็นยังไงบ้าง เลี้ยงวัวกันนะคะพี่น้อง ตรุษจีนค่ะตรุษจีน แดดร้อนมากเลยนะคะ ฝนไม่ตกหญ้าแห้งมีแต่ฟางแห้งหญ้าก็ตาย ฝนไม่ตกเลยค่ะ ตกตั้งแต่ตอนที่เราเกี่ยวข้าวตากข้าวอยู่นะคะ หลังจากนั้นมาก็ ตกอีกครั้งหนึ่งแต่ตกตกไม่ดิน ตกไม่ตกไม่แรงตกไม่เยอะ แล้วก็ไม่ตกอีกเลยมา ว่าจะสองเดือนค่ะ มีนาเนาะมีนา เมษา พฤษภา จะเข้าสามเดือนแล้วไม่ตก เลี้ยงวัวหน้าแล้ง มีวันนี้มีลม โอ้ยร้อนพี่น้อง นอนก็ยากกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับร้อน เราไม่มีแอร์เนาะ นอนร้อนมาก ถ้ามีแอร์ก็สู้ค่าไฟไม่ไหวค่าไฟเดือนสองพันสามพัน <laughs> ค่าไฟเดือนละพันสองพัน สู้ค่าไฟไม่ไหวค่ะ ติดแอร์ได้ก็สู้ค่าไฟไม่ไหวเพราะเราไม่มีรายได้ ก็เลี้ยงวัวไปงี้แหละค่ะ ตอนนี้วัวก็ราคาลงแล้วนะคะพี่น้อง วัวราคาลงแล้ว วัวราคาลงมากเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะเอาวัวเข้าสวนหญ้าละ เอาเข้าป่าหญ้าละ ปลูกหญ้าไว้แล้วตอนนี้สูบน้ำใส่กำลังเขียว เดี๋ยวเราไป ต้อนวัวไล่วัวเข้าสวนหญ้ากันนะคะ น่าสงสารวัวไม่มีหญ้ากิน จีนมาเล่นด้วย ไรตุ๊จีน <laughs> ตุ๊จีนมาเล่นด้วยค่ะ ทำไมตุ๊จีน จีนดูอะไร ฮะ ตุ๊จีนก็มาเล่นด้วยค่ะ นั่งเลี้ยงวัว ตัวเล็กมาเล่นด้วยน้องตุ๊จีน อะไรนะอะไร เธอทำ โอ้ยมีความสุขจังดูดูดู ดูเธอทำ ตุ๊จีนทำไร ฮะดูดูเอาคางมาเท้าดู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  มีความสุขจังเลยนะ <laughs> ไม่ต้องมาเล่นเลยตุ๊จีน
งวดนี้จะได้ทำบุญที่วัดนะคะ
ตุ๊จีน ไปแล้วตุ๊จีนไปด้านโน้นละ
เสียดายเนาะมาจะจ่อเนาะหลวงตา
อยู่กับวัวค่ะ
อันกลับไปบ้านนั้นล่มคลิปกับผู้ใดไหมคะหลวงตา
<laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่าน
มันไอ้บ่มีสัญญาณตัดทั้งเน็ตมือถือตัดทั้งเน็ต
อืม นี่ค่ะเจ๊ตุ่มพาดูแปลงหญ้า แปลงหญ้าที่เจ๊ตุ่มปลูกเอาไว้ โอ้ผือเยอะจัง สูบน้ำใส่ก็เขียวนะคะพี่น้อง ไอ้ที่เห็นนี่ไม่ใช่หญ้านะคะ ผือค่ะ ไอ้เขียวๆนี่คือผือนะคะ ต้นใหญ่ๆนี่คือผือ ผือเยอะจริงๆนะคะ ผือ ไอ้ก็ลงไปสิ คือปีใหม่นะคะ หางขาวลงแล้ว ลุยเลย หางขาวลุยเลย เขียวๆนี่คือหญ้านะคะ ไม่ใช่หญ้าค่ะ ผือ สูบน้ำใส่หญ้า นี่ค่ะ นี่คือผือนะคะ ผือจะเยอะกว่าหญ้า โอ้ยเขียวงามขนาด ถือค่ะพี่น้อง ไปแล้ววัวก็ยังไม่ลงกินนะรอบแรก รอบแรกจะเดินอ้อมก่อน เดินสำรวจก่อน นะตัวน้อยไปแล้ว ตรุษจีนไปแล้ว ตรุษจีนลุยแล้วนะ นี่สุดรอ การยาว เลี้ยงวัวหน้าแรงพี่น้องแดดจัดมากเลย ลมเย็นสบายนะดีนะวันนี้มีลมเย็นสบาย ที่เขียวๆไม่ใช่หญ้านะคะผือค่ะ ผือกำลังงามสูบน้ำใสได้ ได้อาทิตย์หนึ่งมั้ง นะเริ่มลุยกันลงนิดลงทีละหน่อยละ จะพากันเดินไปนะทำไมไม่กินกันนะ อืม เดินตอนแรกก็เดินก่อนนะไม่กินกันนะ วัวมันไม่ชอบหญ้ายาวค่ะหญ้ายาวไม่ค่อยกิน เดินไปเดินมาก็กินคันนาสั้นๆหญ้าสั้นๆ ตอนนี้พร้อมกระลองเลยเนี่ย ซื้อมาเจ็ดพัน ซื้อมาได้ยังไม่ยังไม่ถึงเดือนเนาะ แรงนะคะลมแรง อากาศดีวันนี้ดีหน่อย ร้อนแต่มีลม ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ